การออกกำลังกายเนี่ยมันอยู่ได้ทุกส่วนของชีวิตประจำวันของเรานะครับ โดยที่มีตัวนาฬิกาที่สามารถช่วยติดตามให้เราได้ นะครับผม ก็เดี๋ยวขออาจจะ ไปส่วนของพี่หมออัดนะครับว่าโอเคครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการใช้พวกนาฬิกาพวก Smartwatch นะครับจากการที่พี่หมออัดนะครับอยู่ใน โรงพยาบาลแล้วก็เป็นหมอหัวใจที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงครับ เรามีข้อมูลพิเศษที่แบบอยากจะแบ่งปันกับทุกท่านในนี้อย่างไรบ้างครับ
คนอย่างยุคเราเรา Gen Y Gen Z เนี่ยคือเรามี pain point ในการที่เห็น ค่ารักษาพยาบาลของคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะค่อนข้างสูง แล้วเราก็จะคิดว่าเฮ้ยเราทำยังไงดีที่จะป้องกันไม่ให้เงินตรงจุดนี้มันรั่วไหลออกไป อันนี้การใช้ นาฬิกา Smart Watch Wearable Device ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่คอยเตือนเราอยู่ว่าเออตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกณฑ์ที่แบบถือว่า active ดีไหมหรือว่าตอนนี้เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยไม่ค่อยขยับเริ่มแบบติดเตียงดูแต่ Netflix อยู่ที่บ้าน หรือว่าจะเป็นกลุ่มที่แบบเฮ้ยมันมีสัญญาณเตือนมาแล้วว่าป่วยอะไรพวกนี้ครับข้อมูลมันก็ได้มากขึ้นเพราะว่า คนใส่ใจสุขภาพมากขึ้นยอดบัตรเครดิตเพิ่มเพิ่มเติมแล้วก็อุปกรณ์มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นตามแต่จุดประสงค์ของคนที่จะใช้อย่างผมเอง ในมือผมเนี่ยมีสองอย่างก็คือมี นาฬิกาด้วยแหวนด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกมากกว่านี้คือตอนวิ่งจะมีอีกหนึ่งเรือนเพราะว่านาฬิกาเนี่ยคือไว้รับโทรศัพท์โรงพยาบาลเนี่ยครับแต่ว่านาฬิกาที่เรามั่นใจว่ามันจะ track เรื่องของวิ่งได้ดีก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งมีรายละเอียดได้มากกว่าอย่างเช่น Apple Watch เนี่ยไม่สามารถลง session ได้ ละเอียดเช่นแบบ interval แบบเป๊ะๆก็จะต้องเป็นแบบอ่า Garmin Suunto Coros อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับคือแต่ละคนก็มีมีจุดประสงค์ในการใช้ wearable device แตกต่างกันออกไปนะครับการได้ข้อมูลของ wearable device สำหรับหมอหัวใจเนี่ยมันก็ ใช้ได้หลายอย่างที่คนไข้จะมาปรึกษาก็คือเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจเป็นหลักอันนี้คือสำคัญมากแต่ละคนก็อาจจะมาด้วยความที่สบายดีอยู่ไม่มีอะไรก็ได้แล้วก็มาบอกว่าเออตอนนี้หัวใจผมเต้นช้าอย่างเงี้ยคุณหมอที่อื่นอ่ะบอกว่า มีปัญหาแต่ผมสบายดีอ่ะ เงี้ยมีอะไรไหมคุณหมอกังวลอะไรไหมเป็นต้นหรือว่ากลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่า resting heart rate หรืออัตราการเต้นหัวใจขณะพักของเราเนี่ยมันสูงกว่าคนทั่วๆไป มันมีปัญหาอะไรที่ต้อง concern ไหมครับทั้งที่สบายดีหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแบบไม่สบายละเป็นคนที่แบบความดันโลหิตสูงแล้วก็นาฬิกาบางรุ่นมันวัดได้นะครับก็เอามาให้ดูว่าตอนกลางวันกลางคืนแตกต่างกันยังไง หมอจะมีคำแนะนำอะไรได้บ้างอันนี้ก็คือกลุ่มที่เราเจอบ่อยๆหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ มีใจสั่นไม่ว่าจะเป็นขณะพักหรือขณะออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับนาฬิกามันก็จะคอยบันทึกอยู่ว่าอัตราการเต้นของหัวใจขณะนั้นเป็นยังไงบ้างเขาก็เอาข้อมูลตรงนี้มาปรึกษาเรา เพราะว่าเวลามาโรงพยาบาลเนี่ยบางทีมันไม่มีข้อมูลอ่ะคือมาตอนสบายดีตรวจให้ตายยังไงก็ไม่เจอว่ามีความผิดปกติอย่างเงี้ยครับเหมือนเราแบบ ไม่มีตังค์ซื้อกล้องวงจรปิดเราไปเช่าเขาอ่าติดอยู่สักหนึ่งวันแต่ว่าขโมยยังไม่ขึ้นบ้าน พอเราแบบตังค์หมดอ่าเอากล้องคืนเขาไปขโมยมันมาขึ้นบ้านตอนนั้นเราก็ไม่มีข้อมูลแล้วว่าตกลงที่เกิดขึ้นมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก็ นอกจากเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอื่นๆเช่นอ่าออกซิเจนในกระแสเลือดตั้งแต่โควิดมา ตอนช่วงโควิดทุกคนมีตัวหนีบออกซิเจน sat ดูความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดทุกคนมีอยู่ที่บ้านมั่นใจว่าเกิน หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้องเนี้ยมีแน่ๆนะครับตอนนี้มันก็มารวมๆอยู่ในนาฬิการวมๆอยู่ในแหวนรวมๆอยู่ใน wearable device พวกนี้เขาก็จะเริ่มมาแล้วว่าแบบ อ่ะช่วงนี้กลับมาระบาดใหม่ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทุกคนก็อาจจะพอรู้ว่าโควิดเริ่มมาใหม่ก็จะแบบเฮ้ยตอนนี้ออกซิเจนเราเป็นยังไงบ้างมีเริ่มไอไอนิดหน่อยอยากจะดูแล้วว่าแบบโควิดมันจะลงปอดไหมอุปกรณ์พวกนี้มันก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ อีกอันนึงที่คนก็ concern เยอะขึ้นเรื่อยๆก็คือเรื่องของคุณภาพการนอน เพราะว่า เราอาจจะแต่ก่อนเราไม่ค่อยสนใจหรอกว่าแบบนอนเราจะเป็นยังไงพอมีอุปกรณ์พวกนี้มามันมีหัวข้อให้เราดูหลายอย่างหัวข้อเรื่องสำคัญก็คือว่าการนอนเราเป็นยังไงบ้างมันแบ่งเป็นหลายระดับเช่นหลับตื้นหลับลึกหลับแบบ มี เรม sleep อะไรซึ่งมันเป็นรายละเอียดเขาก็จะมาถามเราว่าแบบ ในรายละเอียดพวกนี้หมอคิดว่ามีความผิดปกติไหม มีอะไรที่เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะให้การนอนเรามันมีคุณภาพมากขึ้นหรือเปล่า คนยุคใหม่พวกนี้ก็จะสนใจข้อมูลรายละเอียดเล็กๆๆๆพวกนี้ครับมาถามเรา คือถามถามเราในแง่หนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะ เราก็ไม่อยากให้ใครป่วยตาม concept ทั่วๆไปของคุณหมอแล้วก็ concept ของสมิติเวชก็บอกแบบนี้คือเราไม่อยากให้คนไข้ป่วยแต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นข้อมูล real life ของคนไข้เป็นข้อมูลจากชีวิตจริงของเขา โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปจ้างคนไปคอยเฝ้าดูก็มีอุปกรณ์หนึ่งอันมันก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาสำหรับเราที่จะ เหมือนกับเป็นนักสืบไปคอยแอบดูว่าในแต่ละวันเขามีปัญหาอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรที่มัน ต้องทำให้หมอค้นประวัติเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับมันก็จะช่วยหมอได้ในระดับหนึ่งครับ คนที่ไปตรวจ check up ประจำปีเงี้ยครับไปติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจจะโดนคำถามนี้บ่อยมากเช่นแบบนักกีฬาที่วิ่งมาราธอนซ้อมเยอะๆบางทีอัตราการเต้นของหัวใจเขาตกต่ำลงไปได้มากเช่นแบบสี่สิบห้าหรือสี่สิบสอง สี่สิบขณะพักคุณพยาบาลหรือใครก็ตามที่เห็นตอนแรกก็เขาจะแบบเฮ้ยคุณมีปัญหาหรือเปล่าทำไมหัวใจอยู่เต้นช้าจังอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยถูกฝึกให้ออกกำลังกายแล้วมันก็ต้องปรับตัวที่ทำยังไงก็ได้ให้หัวใจมันบีบเลือดได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด หัวใจก็จะมีการปรับตัวทางโครงสร้างนิดหน่อยทำให้หัวใจมันโตขึ้นการบีบตัวแต่ละครั้งได้เลือดออกมากขึ้นเพราะฉะนั้นร่างกายอ่ะเราต้องการออกซิเจนไม่ได้เยอะมากขณะพักหัวใจมันก็เลยทำงานชิลๆไปค่อยๆบีบไม่ต้องเยอะมากอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่เราจะบอกว่า ต่ำไม่ได้แปลว่าแย่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ
ทีนี้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าตอนนี้สมิติเวชมีคลินิกพิเศษที่จัดตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อดูแล ค่าผิดปกติที่เกิดจากพวกของ Smartwatch หรือแบบ พวกแหวนที่เราใส่ใช่ไหมครับของ
ใช่ใช่ครับ คือเราเราเล็งเห็นว่ายุคยุคปัจจุบันนี้คนเราใส่ใจสุขภาพมากขึ้นแล้วก็มีอุปกรณ์พวกนี้มากขึ้นเราก็เลยเหมือนไม่มีคลินิกที่จัดให้คนที่ใส่ใจอุปกรณ์พวกนี้โดยเฉพาะเราเรียกเป็น wearable device clinic นะครับ wearable clinic ก็คือเราสามารถจะ ปรึกษา โดยเอาข้อมูลสุขภาพจากอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแหวนจะเป็นนาฬิกาหรือจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมาปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางได้โดยตรงซึ่งหลักๆปัญหาที่เราจะเจอจากอุปกรณ์พวกนี้ก็จะมีอยู่ สามสี่ อย่างที่บอกคือเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ เรื่องของการหายใจการนอนนะครับมีการหยุดการหายใจขณะหลับหรือเปล่ามีเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่นาฬิกาบางรุ่นสามารถบันทึกได้ได้ครับแล้วก็ เรื่องของความเครียดเรื่องของไลฟ์สไตล์อื่นๆก็สามารถจะปรึกษาได้เหมือนกันเพราะว่า ของเราเนี่ยมีคุณหมอที่ให้คำปรึกษาเนี่ยหลายหลายแผนกนะครับหลักๆเป็นหมอหัวใจที่เราจะดูข้อมูลเพราะคนไข้หรือว่าคนที่สนใจสุขภาพเนี่ยจะ concern เรื่องของ heart rate ค่อนข้างมากหรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ผิดปกติเนี่ยเราก็เจอมาพอสมควรจากนาฬิกานะครับ เรื่องของนอนกรนเราก็มีคุณหมอปอดที่ดูแลเรื่องของการนอนหลับ เป็นพิเศษนะครับส่วนเรื่องไลฟ์สไตล์อื่นๆซึ่งมันจะมีเรื่องของ stress มีเรื่องของแบบ emotional อะไรพวกนี้ครับที่นาฬิกามันอาจจะพอ detect ได้ด้วยเหมือนกันบางทีผมแบบนอนไม่พอมันก็ขึ้นละแบบ มีเรื่อง stress อยู่พวกนี้เราก็จะมีคุณหมอที่ดูเรื่องของ wellness คอยให้การดูแลอยู่ครับซึ่งตอนนี้ ทางทาง Wearable Clinic เองเนี่ยเขาก็มี คล้ายๆเหมือนโปรโมชั่นเลยครับคือปรึกษาครั้งแรกเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเอาข้อมูลไปได้แล้วก็ คุณหมอเขาก็จะนัดคุณหมอให้เฉพาะถ้าปัญหาไหนที่เรา concern เป็นพิเศษเขาก็จะ เหมือน direct ไปกับคุณหมอคนนั้นโดยตรงเนี้ยครับ
เออทีนี้พอเราพูดถึงพวกนาฬิกาหรือพวกแหวนต่างๆนะมันในตลาดมันก็มีแบบหลายยี่ห้อมากๆใช่ไหมครับอ่าผมอาจจะมีคำถามที่ผมจะถามแทนนะครับก็คือว่าคำถามข้อที่หนึ่งก็คือว่า ถ้าถามอ่ะพี่หมอแล้วกัน ในแง่ของการตรวจเช็คสุขภาพพวกนี้ผมก็ไม่รู้นะว่านาฬิกาที่ผมใส่อยู่ที่มันเชื่อถือได้ขนาดไหนถ้าเกิดถามแบบถามจากเป็นจากประสบการณ์แล้วกันว่าแบบโอเคถ้าจะเลือกซื้อ นาฬิกาสักตัวหนึ่งควรจะต้องเป็นอ่ะผมไม่แน่ใจว่าระบุยี่ห้อได้ไหมในนี้นะครับหรือรุ่นได้ไหมหรืออันต่อมาคือว่า เขาเรียกว่า เราสามารถไอ้คลินิกอันนี้ครับมันใช้กับยี่ห้อไหนได้บ้างใช่ไหมครับเพราะว่าจะได้รู้เลยว่าตอนนี้เราสามารถไปพบหมอที่สมิติเวชได้ไหมครับ
อ่าครับคืออุปกรณ์ wearable device เนี่ยมันเป็น consumer grade นะเราต้องบอกแบบนี้มันไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี มีอ่า เราใช้เป็นตัวช่วยในการวินิจฉัยโรคหรือช่วยในการดูแลเบื้องต้นดีกว่า แต่ว่าตัวที่ผ่านเข้ามาที่ใช้ในเมืองไทยได้ก็คือต้องผ่านอย. อย่างอย่างฟังก์ชันต่างๆ พวกแบบดูเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจเงี้ยครับ เราตอนนั้นเป็น pain point มากว่า Apple เนี่ยเอาระบุเลยแล้วกันนะครับ Apple หรือว่า Garmin เองก็ตามเนี่ยก็คือ เมืองนอกเนี่ย เอฟ ดี เอ approve มานานมากแล้ว แต่ว่า เมืองไทยเนี่ยรออีก สามสี่ ปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะกว่ามันจะอนุญาตให้ใช้ได้ทั้งที่เราก็เป็นฟังก์ชันเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้คลื่นไฟฟ้าหัวใจในนาฬิกาเนี่ยเราใช้วินิจฉัยแค่บางโรค เช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะเท่านั้น แต่ว่าในแง่ของดูเรื่องของหัวใจขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน บางคนที่ก็คือบอกหัวใจวายเฉียบพลันพวกนี้นาฬิกาใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องรู้ก่อนว่าฟังก์ชันที่เราจะใช้มาคือเพื่อประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คลื่นไฟฟ้าหัวใจตอนนี้ ผมว่าอันไหนที่ใช้ได้ในเมืองไทยตอนนี้ก็คือผ่านแปลว่าอันนี้ รับรองโดยอย.แล้ว แล้วก็เรื่องของออกซิเจน sat หรือความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดเนี่ยครับก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างตรงเพราะฉะนั้นสองอันนี้ไม่มีประเด็นครับแต่ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนแหละว่าใช้เรื่องอะไรเป็นหลักอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายเป็นหลักอาจจะไม่ต้องมาทางแบบ แบรนด์ที่ ลิงก์กับทางโทรศัพท์มือถือมากนักเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สมาร์ทวอทช์โดยตรงได้พวกแบบอย่างที่ออกกำลังกาย Garmin Suunto Coros อะไรพวกนี้ก็ไปทางนั้นได้แต่ว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะ มีการติดต่อสื่อสารใช้โทรศัพท์เยอะหน่อยก็จะ based on แบรนด์ของมือถือแล้วไม่ว่าจะเป็น อ่า Apple Samsung หรือว่าอ่า Huawei จริงๆ Huawei เนี่ยนาฬิกาเขาพัฒนามาค่อนข้างเยอะตอนนี้นำคนอื่นมาแล้ว เรื่องของวัดวัดเรื่องของความดันด้วยด้วยนาฬิกาเองเนี่ยนำไปก่อนคนอื่นแล้วครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งส่วนถามว่าที่สมิติเวชเนี่ยรับปรึกษาข้อมูลของแบรนด์ไหนได้บ้างคือได้หมดเลยเราเราดูเราดูแพลตฟอร์มจากโทรศัพท์ก่อนตอนนี้เราพยายามจะ พัฒนาโดยการดึงข้อมูลของนาฬิกาเนี่ยเข้าสู่แอปพลิเคชันของโรงพยาบาลแต่ว่ามันยังมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่ที่ทำให้เรายังทำได้ลำบากก็คือแต่ละนาฬิกาหรือแต่ละ wearable device เนี่ยมัน มีการเขียนโปรแกรมที่แตกต่างกันออกไปการดึงข้อมูลของแต่ละอันเนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยมันไม่ง่ายมากนะครับ มันก็เลยจะทำให้เราอยากใช้เวลาในการ develop อันนี้อยู่แต่ว่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะดึงข้อมูลที่สำคัญสำคัญพวกนี้มาอยู่ในแอปพลิเคชันของโรงพยาบาลได้โดยตรงคุณหมอก็จะสามารถดู real time ได้เพราะเราก็สามารถ ปรึกษาแล้วก็ดูข้อมูลจากคนไข้ได้ อาจจะไม่ต้องใช้ แอปพลิเคชันหลายอันดูของคนไข้อันเดียวแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจตรงกันหมดนะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ยังต้องเข้าไปหาคุณหมอเอา device เข้าไปให้
ใช่เราเราจะดูข้อมูลจาก raw data เหมือนข้อมูลดิบจากจากแอปพลิเคชันที่คนไข้ถือก่อนณตอนนี้แต่ในอนาคตเราคาดหมายว่าเราจะสามารถดูจากแอปพลิเคชันของโรงพยาบาลด้วยโดยตรงเมื่อคนไข้ยินยอมให้ดึงข้อมูลเข้าไปรวมกับข้อมูลของโรงพยาบาลแล้วครับ
ผมผมคิดว่าจะมีหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าอาจจะไม่ใช่หมอทุกคนที่จะอ่านผลแล้ว get หมายถึงเข้าใจนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเหมาะสมเพราะว่า คนที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้หมายถึงว่าเข้าใจทั้งแง่ว่านาฬิกามันทำงานยังไงนาฬิกาตัวนี้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำที่ควรจะเป็นหรือเปล่า แล้วก็การสื่อสารกลับไปว่าควรต้องปฏิบัติตนยังไง ซึ่ง อันนี้ไม่ใช่หมอทุกคนที่ทำได้ อันนี้สิ่งที่ผมสามารถบอกได้เลยนะครับ ซึ่ง สมิติเวชตัวของ Wearable Clinic ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน ช้อยเริ่มต้นแล้วกันนะครับ ที่แบบเราสามารถไปสัมภาษณ์และได้คุยกับคุณหมอที่แบบ อินทั้งเรื่องแพทย์นะครับ แล้วก็อินทั้งเรื่องนาฬิกาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ตรงจุดที่สุด
ครับ
นะครับ